ตักตะแกรงเนอะ แต่วิถีชีวิตบ้านเฮาตักตะแกรง นี่
เสียดายเนาะ เอาหมดเลย
กับข้าวบ้านเฮากิ๋นง่ายอยู่ง่ายเจ้า
เป็นเอาหมด โอ้
เอาเลย
ได้กิ๋นแล้ววันนี้ วันนี้ได้กิ๋นแล้ววันนี้ วันนี้ได้กิ๋นแน่
ปลา ปลาเปื้อ
เอาหอยก็ดีแล้วนะ
มันบ่ตู้ต่างซอยหนา
หนา หอยสลีนะหมอนี่
นี่ นี่ ไปเลย
เว้ย ในป่าสลากขนาดเนี่ยนะ บนเนี่ย ตักตะแกรงเจ้า ตักตะแกรงมานี่
ซอย
อัน แม่น่ะ ปุดอันมันออกไปหมดอะ ต้องซอย
นี่เหรอ นี่มีเหรอ
อันเดียว
ซอย
โอ้ เอาวะเนี่ย
ไหน
แลงนี่ นี่ ได้แล้วของกิ๋น ก้อยหอยสลีเจ้า แลงนี่เนาะ นี่ นี่ ก้อยหอยสลี ก้อยหอยสลี
สวัสดีเจ้า วันนี้เนาะ กับข้าวบ้านเฮากิ๋นง่ายอยู่ง่าย เฮามีก้อยหอยเชอรี่กับแก๋งบัวลอยเจ้า